เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูภาพและการใช้งานผ่านแอป Starvix ของเรานะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง IP Bullet Camera POE สี่ล้านพิกเซลนะคะ
กดเข้ามานะคะ สามารถขยายภาพเต็มหน้าจอได้นะคะ หรือจะเปิดเสียงปิดเสียงกล้องก็ได้ และตัวกล้องของเรานะคะ สามารถบันทึกภาพในเวลานั้นได้นะคะ
ในโหมดนี้นะคะ จะเป็นการดูภาพย้อนหลังจากหน่วยความจำ เอ็น วี อาร์ ของกล้องนะคะ ในโหมดของการปรับองศากล้องนะคะ โหมดนี้นะคะ จะเป็นกล้องเฉพาะรุ่น พี ที แซด นะคะ หรือกล้องที่หมุนผ่านมือถือได้เท่านั้นนะคะ
ตัวอย่างขนาดภาพเต็มหน้าจอนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าแตะสองทีนะคะ ก็จะขึ้นภาพมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพในเวลากลางวันนะคะ ก็สามารถดูเต็มจอผ่านโทรศัพท์คุณลูกค้าได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะ เวลากลางคืนนะคะ ก็สามารถดูได้แบบนี้เลยนะคะ แบบเรียลไทม์นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูภาพย้อนหลังนะคะ เลื่อนดูเวลาได้เลยว่าอยากดูเวลาไหนนะคะ จะช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เช่นกันนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างภาพและวิดีโอนะคะ ที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะคะ สามารถดูได้แบบเรียลไทม์แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีการเคลื่อนไหวปุ๊บนะคะ ทางแอปของเราก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือของคุณลูกค้าเลย นี่ก็คือการดูภาพและการใช้งานของแอป Starvix ของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ